สุขสบายดีทานผูผ้สมที่ก็าลงหักถูกๆทานวันนี้พบเพาะกับแม่น้องค่อมแล่ะก็แ่าแม่ย่ามสาวๆพี่น้องเลยตอนนี้พาผีพาน้องเฮามาหลอกหาเก็บผักขี้เล็กอยู่ทางอันน่ะหัวบ้านเจนอัดไปเลยพี่น้องเก็บผักขี้เล็กไปอ่อมใส่หนังงูพี่น้องเลยใส่หนังเข้มย่ามสาวๆบรรยากาศดีๆกอสิมาแต่เศร้าวันนี้พี่น้องเลยเพราะว่าแถวนี้มันเป็นแถวบ่อนคนสัญจรเนาะ ก็เลยมาแต่เศร้าถาว่ามาสองเศร้านี่จะบ่มีไผกลายไปกลายมาเพราะว่าส่วงนี้กักบริเวณเจ้าของพี่น้องไปเบิ่งข่าแม่เก็บผักเล็กเมื่ออ้อมตอนเศร้าพ่นได้ลายปันได้เลยพี่น้องพ่นลงมาแต่เศร้าเศร้าพไดมื้อนี่หาวขนาดมื้อนี่ลงมาเองล้วนๆเรียนๆอยู่นี่แล้วพี่น้องเลยเฮาข้างหดขเข้าแล้วก็บบ โง่หาเพิ่อนผ่าบาเห็นแหละว่ามาเก็บผักขี้เล็กกว่าสันจังแรเนาะยย้ายลายบายอดอ่อนมันโอ้ยแม่ต้นน้ำห้าสิขึ้นแม่ขึ้นลักหัวนี่หน้าหยอดอ่อนอ่อนหยอดขาวตัวยอดแดงน้ำเจ้าะนะนี่ถึงหัวน่ะ มาสิขึ้นเก็บให้นี่ก็พอแหละฮันแล้วเนี่ยมันหันแล้วน้ำมีแต่ยอดอ่อนๆนะนะพ่อแหละอาจจะรักโอ้ยขึ้นลักโูอาจจะเป็นยังโอ้ยสิริได้บางเนี่ยลักโูเอาหขนอ่ะเก็บผักขี้เล็กซอยเทาแม่ก่อนเด้อพี่น้องจ้องจ้องจองได้มาแล้วพี่น้องเก็บซอยเทาแม่บางได้นี่เอาแต่ยอดอ่อนๆงามๆพี่น้องเอ้ย เอาแม่เสทีททงพ่อบอสนี่ยกเบิองยกเบิงอาเจ้อาจอะไนได้แกงไลยแคบอ่อเอสามพอกินละเถือ่อนี่แล้วแกงไล้ไข่สิรลัมบ่อบอดหาบ่ท่านมีดอ,อกด้วยพี่น้องส่วงนี่ มีแต่ใบอ,อ่อนนี่นะพี่น้องตอนหน้าเพื่อนเจนออด,ดี๋ยวสิพาพี่น้องเขับไปเบิ่งเพื่อนเจนออดก่อนพี่น้องเลยปฏิพาพี่น้องเขับไปเบิ่งเพื่อนเจนออดผัดเขามาผัดผ้าคีเล็กผัดมีต่ยอดงามๆพี่น้องเก็บก่อนเก็บก่อนจากนั้นอย่างไปเก็บเอาผักขี้เล็กก่อนหูดเอาเลยนี่หูดเอาแบบนี้เมื่อเขากะ หลางนามตมได้เลยบรจําเป็นต้องมาหูดอีกแล้วบัดเดียอยู่ในต้นเลยพี่น,น,น,น้ะหลากพกขคิเลกประขอตืนตน่นมาเหรอเฮ็ดนนยางเนาะเราไปส่งให้ท่าแม่ก่อนพี่นนอะนั่นก็เพือนน้องสาวเพิ่นพี่นนอะ สองซาเจนวัจเจนวันนี้ผึ่นก็มีพี่น้องหลายคนอยู่ได้แต่ว่าเพิน่นบุษงซิงกับไพรพิ่นมักอยู่ผู้เดียวพี่นอออ้องเอาไหมอ่ะเอาไหมแม่ตามหนึ่งแล้วก็แบเบิ่งเฮือนเจนวันนำการพี่น้องบรรยากาศยามเศร้าๆมาหนิ โอ้หนา้าแรกนี่เพื่อนท่านท่านผืนสะอาดได้พี่น้องหมูอคือหน,าน้าฝนหน้าฝนแลยอันตอนทำเป็นรีวิวตอนน่ะเป็นหน,าน,น้าฝนเนาะงัวเพิ่นพ่มีมองซ้นเพิ่นเขาม่านอนในหนาบ้านนี่แต่ว่าหนา้าแรกนี่มันบ่อึดมองนอนแล้วนอนงวัวควยกับเพื่อนซ่านเหมือนกัน,กนสะอาดเลยได้นี่จ็คฝนไปใส่คือสมมยิอย,อยู่นอนอยู่ในเพื่อนนี่บ่เรือเนี่ไดเนาะผ้าพ่ญญาน้องย่างเบ่งรอบรอบก่อนพี่น้องเลย คือว่าหอมๆอนี่อันก็คิดเลกเป็นแถวนี่ไม่แต่ในหนาเพื่อนเพื่อนได้พี่น้องเบิดบ้านน้องซิโนผููได้ก็มาเก็บอยู่นี่ไปแกงเพื่อนเพิ่นกันยังบ่ทันมีการเปลี่ยนแปลงนได้ดอกพี่น้องเพิ่อนอยู่พอเดียวนาะพี่น้องหาเงินกับพอได้แต่ซื้ออยู่หากินก็เลยบ่ได้สางซาพัฒนาเพื่อนสร้างต่อ พื่อเนเพื่อนเเพิ่นกระพุกมาสิบกว่าปีเลยได้นี่พี่น้องเพิ่นได้ก่อนทินมาจากอาเพิ่นไปทํางานอยู่ประเทศไทยไปตั้งแต่เข้าอายุสิบสี่สิบห้าปีเพิ่นตัวจนสามสิบกว่าปีจังเลยมาก็ได้เพื่อนหลังหนึ่งหละพี่น้อง <S <S ได้รถไทยได้หน้าให้ซื้อหน้าให้พอให้แม่เห็ดอันนี้ก็เป็นเพื่อนของน้องสาวหล้าเพิ่น น้องสวาวลาพูทีเพิ่นอากินหีดหวังเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนั่นแหละพี่น้องน้องสวาวลาขนกระพัวทางบ้านพูนบ้านอันยังเกาะบ้านหน้ากระซังกระซิงอยู่ทางเมืองอุทุมพรว่าทางใดทางแก่งกระเบาพนนะพี่น้อง <c oughs> เฮือนเจนโนะก็เป็นเฮือนสองสันมุ้งด้วยกระเบื้องพี่น้องกระเบื้องสีฟ,ะฟะ้า ต่ว่าเบิดในบ้านน้องซิโนนี่เพื่อนเพิ่นแล้แต่ข้าวสี่หาปีขึ้นล้างงามกว่าโมแต่ว่ามาส่วงนี่กะก็มีเพื่อนแบบใหม่ส่งใหม่ปุกทอนขึ้นมาก็เลยเพื่อนแบบนี้ก็เลยเริ่มละเลยพี่น้องเลยแต่ว่าละล้าลงแต่ว่ากางามได้หมดชงงามดีนะ ไม่ก็มแจะไม่เนื้อดีไรพี่น้องไม่แคบนพนะไม่เนื้อดีเนื้อแข็งไม่ราคาแพงทงั้งในผืนก่อเฮื่อนครัวมาในสองปีสามปีเลยพี่น้องมแีแต่แพงแต่ยังบ่ท่านด้บ่ท่านในเงินเห็ดแค่เป็นิ่นก่อมากนี่กะป้าตัวล้างบากใหญ่เลยนี่เฮือนครัว่นน่ะ มีอ่างน้ำซะด้วยคายหล่อนอยู่พอเดียว,วเจนอัดนี่ส่วนเพื่อนล้างใหม่ตัวนั้นก็นเป็นเพื่อนแต่พอแต่แม่ภูลยพีพ่นอ้องเพื่อนก้เพื่อนเข้าแต่ว่าน้องไส้ผ่นอยู่น้องไส้ผ่นกะบด้มีลูกมีเมียหรอกพี่น้องเคยสั่งขอบครัวอยู่แต่เป็นห้างเป็นพอห้างก็เลยอยูู่้เดียวเจนอดนัดในบ่เคยสั่งขอบรัวจะเถอ ค้องสวิโตโสดแต่ได้แต่ได้มาพี่นอ้องนี่เฮือนจีนวะอันนี้เป็นทางลางบ้านเลยพี่น้องอีดบล็อกเป <c oughs> ็นกระสังมาเป็น2องสามปีรลอ,อยังบ้า,านในก่อได้โบกดอกเวลาประจักษ์เพนนะ่พื้นกันหน้าหนาวเลยพี่น้องเจักเส้นยาวเส้นยาวเซนติเมตรเูนนะ อ่างน้ำอ่างน้ำซื้อมาให้้านชายหลินบ่อนี่นี่แหละพี่น้องเพื่อนเจนอดกะมารีวิวให้เบิ่งกันยังบทท่ันอันน่ะมีการเปลี่ยนแปลงยังดอกพี่น้องเยยังสาเก่าและแนวว่าผู้เดียวผู้เดียวซออกผู้เดียวหาเนาะพาได้กินใส่ปากเจ้าของแต่ละวันกะ บรรยากาศรอบบ้านเหมือนกัสดชื่นดีขนาดเพื่อนก็เพื่อน,นเขา้าเพิ่นตั้งแต่พอแต่แม่ผมพี่น้องเลยนี่เดี๋ยวนี้ก็มีแต่นอ้องสายเพิ่นอยู่ทัดลงไปหันกับเป็นเพื่อนของน้องสาวเพิ่นอีกเจนวดนี่มีอายเออนน้องอยจกคนวะหนึ่งเอยแแลมสองเอยแปรสามเจนวดสี่ ลุงจอยหาปะโต้พกลุงหน่อยเจ็ดปะโต้มีเจ็ดคนพี่นอนองเออยนงผคนมีเจ็ดคนยิงสี่ไส,ส้สามสามทางเจนโนดั่นแหละพี่นนองแถวนี่กะตะกี้นะ่ะเป็นสว,วนน่ะนี่เนาะสวนข้าพเด็แม่น้องค่อมกันมาหลินได้แต่ยังหน่อยหลินแถวนี้ เพิ่นอนนะ่ะเพิ่นทางสางเพิ่นทางกอกตะกี้นะเอาหมักเซียมซบลงแล้วกัทางทางโดยมือใส่กอกขั้วเล็กนะพี่น้องโอ้ยตะกี้บ่ขึ้นวสิพัฒนาป้านนี้พี่น้องไว้บ้านเมืองเฮาทางนักก้นก็เป็นเหล่าเขาของเพิ่อนตนานเหล่าเขาเจนวดอันนี้อิซิมเมนเต้าข้องน้องทรายเพิ่นเพิ่นลงฟืน้นว้ดังฐานเนาะ มาเหมือนเดกับโบเห็นเจนว่จ้ะพี่น้องขอควายเผินได้หนิแต่เข้าป้ากับลูกยังเห็ดดีดีบ่วงไหนใหม่เป็นใหม่เป็นต้นเป็นต้นเลยเอามาใส่นี่นะข้อควายสมัยตะกี้เนาะพี่น้องใส่รักหนีบรักงามแต่ว่าเดี๋ยวนี้เหม็นผูกธรรมดาเลยเนาะบบม,มีผู้เห็ดบบคือสมัยตะกี้ได้พี่น้อง คนอาไหม่ก็เป็นลัมเป็นรัมเป็นสามปีสามสิบปีแล้วมาจากนี่เคาะควายพอน,นีเบิ่งแต่ลัมไม้พี่น้องเอ้พูกหญงอาุรวดลาดอยู่เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบไปสำนีก่อนนะพี่น้องไว้พบเพะกันคลิปต่อไปขอขอบใจน้ำพี่น้องทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและกระหับชมพบเพาะกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี